สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดาวพระอาทิตย์ค่ะ ซึ่งจะทำการยกย้ายในช่วงวันที่ 17 กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ 18 สิงหาคม ปี 2566 ค่ะดาวพระอาทิตย์นั้นถือว่าเป็นดาวแห่งแสง ดาวแห่งพลังงาน ดาวแห่งการเริ่มต้น เมื่อมีการโคจรยกย้ายในครั้งนี้ ย่อมส่งอิทธิพลต่อทุกๆสรรพสิ่งบนโลกค่ะ ไม่ว่าจะเป็น สัตว์หรือว่ามนุษย์ก็ตามแต่นะคะ ล้วนแล้วแต่ส่งพลังงานให้กับแต่ละลัคนาราศีและแต่ละสรรพสิ่งค่ะ เรามาเช็คกันเลยในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ว่าอิทธิพลของดาวพระอาทิตย์นั้นจะส่งผลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรค่ะ ชาวมังกรท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมังกร ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมังกรนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคมจนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์โดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ว่าในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรคะดาวพระอาทิตย์นั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะของคุณ ในวันที่ 17 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 18 สิงหาคม ปี 2566 ดาวพระอาทิตย์ได้ทำการโคจรยกย้ายออกจากราศีมิถุนเข้าสู่ราศีกรกฎ นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตาและทำมุมเล็งลัคนาราศีเกิดของคุณ ไม่พอเท่านั้นนะคะ ตำแหน่งที่ดาวพระอาทิตย์ได้ถือว่าเป็นตำแหน่งที่มีความเข้มแข็งมากๆ นั่นก็คือเป็นมหาจักรนั่นเองค่ะ มหาจักรหมายถึงการต่อสู้การพยายาม มหาจักรหมายถึงความยิ่งใหญ่ค่ะ แต่ความยิ่งใหญ่ที่ได้รับมานะคะ จะไม่ได้มาจากการนิ่งนอนใจ ไม่ได้มาจากการไม่ลงมือทำ เพราะฉะนั้นจะเป็นช่วงที่แต่ละลัคนาราศีจะต้องลงมือทำ จะต้องพยายาม ก็มีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จและมีโอกาสที่จะมีความเจริญก้าวหน้านั่นเองค่ะ ดาวพระอาทิตย์อย่างที่สมัยบอกไปนะคะว่าเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ มรณะหมายถึงของเก่า มรณะหมายถึงการเปลี่ยนสถานะ มรณะหมายถึงการเปลี่ยนแปลง และหมายถึงการโยกย้ายได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นการที่ดาวมรณะมาเล็งลัคนาราศีเกิดของชาวลัคนาราศีมังกรในครั้งนี้ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ชาวมังกรได้รับอิทธิพลจากดาวพระอาทิตย์อย่างมากค่ะ เมื่อดาวมาเล็งลัคนาราศีเกิดประการแรกเลยนะคะ คุณจะมีความใจร้อนมากขึ้น เพราะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวธาตุไฟ มาเล็งลัคนาราศีเกิดจะกระตุ้นทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรตัดสินใจอะไรเร็วจนเกินไป หรือลงมือทำอะไรโดยขาดการไตร่ตรองขาดการพิจารณาอย่างละเอียดและรอบคอบ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณได้ยินได้ฟังแบบนี้ในช่วงตั้งแต่ 17 กรกฎาคมเป็นต้นไป ถ้าจะเอาง่ายๆก็คือช่วงกลางเดือนกรกฎาคมเนี่ยคุณจะทำอะไรต้องคิดแล้วคิดอีก ทบทวนแล้วทบทวนอีก และอย่าหลงเชื่อใครนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรคะประการต่อมามีเกณฑ์ที่คนรักคู่รักจะเจ็บไข้ไม่สบาย เพราะดาวมรณะโคจรมาอยู่ในเรือนปัตตนินะคะ ถ้าไม่เช่นนั้นก็จะเป็นที่ตัวคุณเองนะ ที่อาจจะมีเกณฑ์เจ็บไข้ไม่สบายป่วยไข้ หรือบางคนไม่ได้ป่วยไข้ค่ะ แต่เป็นสภาวะของความเครียด มีเรื่องที่ต้องคิดมาก มีเรื่องที่ต้องแก้ปัญหา มีความวิตกกังวลเกิดขึ้นแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรคะคำว่าปัตตนินอกจากจะหมายถึงคนรักคู่รักแล้วก็ยังหมายถึงคู่หุ้นส่วน คนในทีมเพื่อนร่วมงาน คู่ค้าคู่สัญญาได้เช่นเดียวกัน ความเดือดร้อนอาจจะไม่ได้มาจากแฟนหรือคนรัก แต่อาจจะมาจากคนในทีม คนที่คุณร่วมงานด้วย ลูกค้าคู่สัญญา คู่กรณี อาจจะสร้างความเดือดร้อนให้กับคุณในระยะ1เดือนที่ดาวพระอาทิตย์โคจรมาอยู่ในเรือนปัตตนิก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ ต้องระมัดระวังและรอบคอบในการใช้ชีวิตให้มากสำหรับชาวมังกร ไม่พอเท่านั้นคุณมีเกณฑ์ที่จะสูญเสียบางสิ่งบางอย่างนะ ซึ่งบางสิ่งบางอย่างตรงนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งของหรือจะเป็นบุคคล หรือจะเป็นสัตว์เลี้ยงก็ได้นะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรมีเกณฑ์ที่จะต้องจากเป็นหรือจากตายจากของบางสิ่ง จากคนบางคน หรือจากสัตว์เลี้ยงบางตัวนะคะ แล้วคุณมีโอกาสที่จะได้รับสิ่งใหม่เข้ามาทดแทนกันนะ แล้วตำแหน่งของดาวพระอาทิตย์ที่ได้คือมหาจักร ก็มีโอกาสที่ของใหม่ที่มาทดแทนของเก่าตรงนั้น เป็นของที่ดีกว่าเดิมก็ได้นะคะ ถือว่ายังอยู่ในกะเกณฑ์ที่เข้มแข็งอยู่เช่นเดียวกัน ชาวลัคนาราศีมังกรคะ ดาวมรณะมะเร็งลัคนาราศีเกิดมันเหมือนคุณได้เกิดใหม่มันเหมือนคุณได้ลอกคราบ มันเหมือนกับว่าการเปลี่ยนแปลงจะนำพาตัวคุณไปสู่จุดที่ดี ความที่ชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยโดยพื้นฐานเลยของนิสัยเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบยึดติดกับสิ่งเก่าๆ ถ้าจะว่ากันไปตามตรงเหมือนเป็นคนหัวโบราณนิดหนึ่งนะคะ ถ้าในระยะนี้คุณจะเปลี่ยนแปลงอะไร เอานวัตกรรมเข้ามาใช้ในงานของคุณ หรือเปลี่ยนนิสัยบางอย่าง เปลี่ยนการกระทำบางอย่างของคุณที่มันเคยเป็นนิสัยแล้ว ซึ่งมันอาจจะไม่ค่อยดีนัก มีการปรับเปลี่ยนขึ้น นะคะปรับเปลี่ยนใหม่ยกตัวอย่างง่ายๆคือจากเดิมเป็นคนตื่นสายตอนนี้มาตื่นให้เช้าขึ้นนะคะหลังจากนี้ไปคุณจะทำอะไรได้เยอะขึ้นคุณจะมีสมองไอเดียปลอดโปร่งมากยิ่งขึ้นมันเป็นจังหวะที่ตัวคุณต้องเปลี่ยนแปลงค่ะชาวลัคนาราศีมังกรจะทำเหมือนเดิมไม่ได้ไม่อย่างนั้นปัญหาจะเข้ามาเพราะดาวมรณะมะเร็งลัคนาราศีเกิดแต่ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงมีการโยกย้ายมีการเดินทางนะคะคุณก็จะได้พบเจอกับสิ่งที่ดีนะชาวลัคนาราศีมังกรถ้าเป็นในแง่มุมของการทำงานนะคะช่วงนี้ใครอยากจะเปลี่ยนงาน ใครอยากจะเปลี่ยนทีมที่ทำงานด้วยใครอยากจะเปลี่ยนหุ้นส่วนมีเกณฑ์ทำได้นะนั่นหมายความว่าคุณเจอปัญหาอะไรบางอย่างแล้วคุณไม่อยากทำงานกับทีมเดิมแล้วเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนได้แต่ต้องเป็นไปอย่างประนีประนอมนะคะไม่ใช่ว่าเปลี่ยนออกมาด้วยความโมโหโทโสใส่กันแบบนั้นมันก็ดูจะไม่ค่อย work เท่าที่ควรนะคะแล้วการที่คุณได้เปลี่ยนในระยะนี้ก็จะส่งผลทำให้คุณได้เจอทีมใหม่ที่เข้มแข็งกว่าเดิมได้เจอหุ้นส่วนใหม่ที่เก่งกาจกว่าเดิมมีความคิดไอเดียที่เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับคุณมากขึ้นแบบนี้ได้นะคะเป็นช่วงที่คุณจะได้คู่ครองใหม่ได้คนรักใหม่ได้หุ้นส่วนใหม่มีสมาชิกใหม่ๆเข้ามาเกื้อกูลแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเหนื่อยขึ้นค่ะนะคะเพราะความว่าเป็นมหาจักรเนี่ย จะไม่ได้เป็นลักษณะของการนิ่งดูดายนิ่งเฉยไม่ทำอะไรรอสั่งอย่างเดียวไม่ได้ค่ะต้องลงมือทำต้อง action แม้ว่าคุณจะเป็นหัวหน้าแม้ว่าคุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของบริษัทก็ต้องทำให้ลูกน้องเห็นนะคะก็ต้องมา action ต้องมา ตามงานตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะมีความ active มากขึ้นในด้านดีของชาวลัคนาราศีมังกรก็มีเช่นเดียวกันค่ะไม่ได้ส่งผลในด้านเสียเพียงอย่างเดียวประการแรกเลยคือเรื่องของชื่อเสียงดาวพระอาทิตย์เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับชื่อเสียงความมีเกียรติความมีศักดิ์ศรีอิทธิพลอำนาจเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะเมื่อโคจรมาเล็งลัคนาราศีเกิดก็จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นมีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้นมีความโดดเด่นในวงการในสายงานที่คุณทำมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงคุณจะมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นผู้หลักผู้ใหญ่ให้การเกื้อกูลสนับสนุนแต่ชาวลัคนาราศีมังกรต้องใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตนนะเพราะว่าดาวพระอาทิตย์มะเร็งลัคนาเนี่ยทำให้คุณใจร้อนบางครั้งทำให้คุณรู้สึกโอ้อวด สมัยอาจจะใช้คำพูดผิดคือเหมือนกับมั่นใจในตัวเองจนเกินไปผู้ใหญ่บางคนอาจจะมองว่าเราอวดดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นจะต้องเตือนกันว่าต้องอ่อนน้อมถ่อมตนต้องประนีประนอมนะคะอย่าออกตัวแรงจนเกินไปนะเป็นลักษณะนี้จะดีกว่านั่นเองค่ะเรื่องความรักความสัมพันธ์อาจจะมีทะเลาะอาจจะมีงอนกันบ้างอาจจะมีไม่เข้าใจกันบ้างแต่ก็ไม่ได้ส่งผลเสียร้ายแรงอะไรสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรค่อยๆพูดค่อยๆเจรจาหันหน้าเข้าหากันค่ะชาวมังกรในระยะนี้ถ้าใครมีโอกาสอยากจะแนะนำให้ทำบุญค่ะโดยเฉพาะการทำบุญที่เกี่ยวข้องกับแสงสว่างเพราะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวแห่งแสงแห่งพลังงานนะคะทำบุญค่าไฟแบบนี้ก็ได้หรือทำบุญกับคนตาบอดแบบนี้ก็ได้จะส่งเสริมให้ ดวงชะตาของคุณมีความเข้มแข็งและแข็งแรงมากยิ่งขึ้นประกอบกันกับการสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนเป็นประจำด้วยนะคะจะยิ่งเกื้อกูลกันดีมากๆเลยทีเดียวค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมังกรทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ